สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูต้มเลือดหมูครับ พร้อมเทคนิคหมักหมูยังไงให้นุ่ม และที่สำคัญนะครับ เราจะสอนวิธีการต้มน้ำซุปยังไงให้หอมหวานอร่อยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาเริ่มหมักหมูก่อนนะครับหมูที่ผมใช้นะครับจะใช้เป็นหมูสับนะครับแล้วก็ติดมันเล็กน้อยนะเพื่อนๆหมูสับต้องมีมันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหมูมันจะไม่นุ่มนะเสร็จแล้วนะครับเราจะตำสามเกลอนะครับสามเกลอก็จะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะโขลกให้ละเอียดเลยนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนอยู่ใต้คลิปนะเพื่อนๆสามารถไปเปิดดูกันได้เลยนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะคลุกทั้งหมดเนี่ยให้มันเข้ากันเลยครับวันนี้ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเราก็หมักทิ้งไว้นะครับสัก1 ชั่วโมงนะครับก่อนออกไปขายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มหมักหมูชิ้นกันเลยนะครับชิ้นส่วนที่ผมใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นชิ้นส่วนของสะโพกนะครับเพื่อนๆสะโพกเนี่ยถ้าเราได้มาเป็นชิ้นใหญ่นะครับเพื่อนๆก็แบ่งครึ่งสักนิดนึงนะเวลาหั่นเนี่ยมันจะได้หั่นง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้แบ่งเนี่ยเดี๋ยวชิ้นมันจะใหญ่เกินไปนะครับ เวลาหั่นเนี่ยแนะนำให้หั่นตามแนวขวางนะเพื่อนๆชิ้นก็อย่าให้ใหญ่เกินไปนะครับ นี่ประมาณนี้กำลังดีนะครับ เริ่มเสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มหมักหมูให้นุ่มกันเลยนะครับเริ่มจากใส่ไข่ขาวครับ แล้วก็แป้งมันครับ ส่วนผสมหมักนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้อยู่ใต้คลิปนะเพื่อนๆไปเปิดดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็รสดีครับ คลุกทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยนะครับ อ่ะผมลืมนิดนึงลืมใส่น้ำนะครับใส่น้ำเปล่านิดนึงนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเทน้ำเปล่าไปแล้วนะครับแต่ว่าลืมกดถ่ายนะเพื่อนๆอย่าลืมใส่น้ำเปล่าตามไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะหมักทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อครับและเดี๋ยวเรานำไปขายกันเลยครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำน้ำซุปกันเลยนะครับเริ่มจากตั้งหม้อให้ร้อนนะครับแล้วก็นำกระดูกเล้งนะ นำใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็นำสามเกลือนะครับสามเกลือก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกแบบหยาบๆนะเพื่อนๆผมจะโขลกหยาบนะ นำใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยคนอร์ก้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดนะครับน้ำตาลกรวดเนี่ยทำให้น้ำซุปเนี่ยมันจะมีความหวานละมุนขึ้นนะครับซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ใส่เกลือแกงป่นครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเคี่ยวน้ำซุปเนี่ยให้มันเดือดเลยครับ ตอนนี้นะครับน้ำซุปก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะครับพอมันเดือดปุ๊บเนี่ยมันจะมีไขมันลอยขึ้นมานะครับเพื่อนเห็นไหม เราก็เอาช้อนนะครับ ตักออกนะ ตอนนี้น้ำซุปกลิ่นหอมมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมนะครับแล้วก็หวานของกระดูกหมูกำลังดีเลยนะครับก็เป็นอันว่าน้ำซุปของเราเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆนี่ และก็นำไส้ลงไปต้มเลยนะครับอันนี้ไส้เนี่ยผมต้มมาสักพักแล้วนะครับไส้เนี่ยเวลาต้มเนี่ยต้องต้มให้เปื่อยนะครับในการเลือกไส้ครับเพื่อนๆมันจะมีไส้อ่อนกับไส้ขมนะเพื่อนๆต้องเลือกดีๆนะครับแนะนำให้ใช้ไส้อ่อนนะครับถ้าไส้ขมเนี่ยไส้มันจะมีความขมนะครับโอเคไหมเสร็จแล้วนะครับเราจะต้มให้มันเปื่อยเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็นำไส้ขึ้นเลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาลวกหมูกันเลยนะครับในการลวกหมูของผมผมจะแยกเป็น2หม้อนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ได้เอาหมูไปลวกกับน้ำซุปนะครับผมจะลวกแยกหม้อต่างหากนะเพราะว่าในส่วนของหมูครับมันจะมีส่วนผสมของพวกแป้งพวกไข่นะถ้าเราไปลวกรวมกับพวกน้ำซุปอะครับเดี๋ยวมันจะปนเปื้อนกันได้นะครับเดี๋ยวสีมันจะไม่สวยมันจะข้นนะครับโอเคไหมนำหมูหมักนะครับนำลงไปลวกเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาพักเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาลวกหมูสับกันเลยนะครับในการลวกหมูสับเนี่ยเราจะปั้นให้มันเป็นก้อนนะครับ แนะนำให้ใช้มือนะเพื่อนๆหรือว่าถ้าใครชำนาญก็สามารถใช้ช้อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมือใหม่เนี่ยแนะนำให้ใช้มือดีกว่านะครับถ้าใช้ช้อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นก้อนนะครับปริมาณขนาดก็ตามความต้องการนะครับตามความเหมาะสมเลยนะ แบบนี้ถ้าหมูสุกแล้วนะครับมันก็จะขึ้นลอยเป็นก้อนแบบนี้เลยนะ เราก็ตักได้เลยนะครับ ต่อไปครับเราจะไปลวกตับกันเลยนะครับ ในการลวกตับนะครับสำคัญมากนะเพื่อนๆอย่าลวกให้มันนานนะครับถ้าลวกนานไปปุ๊บเนี่ยตับมันจะแข็งมันจะไม่อร่อยนะครับ แล้วก็นำเลือดนะครับเลือดหมูนำลงไปลวกเลยครับ นำไปพักเลยครับ หลังจากที่เราลวกเสร็จนะครับแนะนำให้เอาน้ำซุปนะมาเทใส่พวกหมูนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หมูเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เทน้ำซุปใส่เนี่ยหมูมันจะออกแห้งๆนะ สีมันจะซีดนะครับมันจะไม่สวยมันจะดูไม่น่ากินนะครับ สังเกตว่าตามร้านทั่วไปที่เขาขายครับเขาก็จะทำวิธีนี้นะเขาจะไม่ให้หมูเนี่ยตากลมนะครับเดี๋ยวผิวจะแห้งไม่สวยนะครับ ผักที่เราใช้ในวันนี้นะครับผมจะใช้ตำลึงกับผักกาดหอมนะครับส่วนใหญ่ในการใส่ต้มเลือดหมูครับเขาจะใช้2ตัวนี้นะ นำตำลึงนะครับ นำลงใส่ไปก่อนครับแล้วก็ผักกาดหอมครับ ประมาณนี้นะแล้วก็นำเลือดนะครับ สัก2ก้อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไส้นะ หมูสับครับ ราคาตอนนี้นะครับขายอยู่ประมาณถ้วยละ 40-50 บาทนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะของแพงนะครับเขาจะขายประมาณถ้วยละ50 บาทแล้วนะเพื่อนๆ ก็หมูชิ้นนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะ50 บาทนะครับ ถ้าตามพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับก็ประมาณ40 บาทนะ แล้วเราก็ตักน้ำซุปนะครับ เทเลยครับ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะ ผมใช้แบบขวดนะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหน้าตาน่าทานไหมครับ เป็นไงครับ น้ำซุปมีความกลมกล่อมหอมมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมใส่กระเทียมเจียวไปด้วยนะครับเพราะว่าทำให้มันจะหอมอร่อยนะครับถ้าไม่มีกระเทียมเจียวเดี๋ยวมันจะไม่ครบสูตรนะโอเคไหม นี่ น่าทานมากนะครับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับหรือว่าใครที่กำลังอยากได้สูตรเอาไว้ทำทานในครอบครัวเนี่ยก็สามารถนำเอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแล้วก็อร่อยแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ